ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
อุ้ยมันกระดึกกระดึกด้วยอุ้ย เฮ้ยแกทำร้ายฉันเหรอเอากล้วยมาง้อ ก็ได้หายโกรธก็ได้เท่ากล้วยมาง้ออ๋อ อ้า อ้า มาไกลเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ยโดนเนอร์โปตีทีเดียวแม่งเลือดเหลือสองหัวใจเองยังไม่ได้จบคลิปเลยให้จบคลิปก่อนไม่ได้โอ้ โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยาฮูเป็นเกมที่แบบว่าทุกคนคุ้นเคยกันดีเนาะก็คือมื้อนี้เนาะหวานสิมาเอาชีวิตรอดแบบว่าในป่าทะเลทรายแบบมันสิเป็นทะเลทรายฝั่งนี้เนาะส่วนฝั่งนั้นก็เป็นป่านั่นเองแต่ว่ามื้อนี้เนาะเราบ่ได้เอามาเอาชีวิตรอดแบบว่าปกติมื้อนี้เรามีไกด์นำทางเนาะซึ่งตอนนี้ไกด์นำทางเราไปไสแล้วก็บ่ฮู้ เอิ่ม เอิ่มคุณไกด์นำทางคะคุณอยู่ไหนคะ อ๋อนั่นไงนั่นก็คือฟีโตนั่นเองนะคะทุกคนขอเรียนเชิญคุณฟีโตเข็มตะเดม ตะเดมตะเดม ปึ้ง โอ้มาช้าจริงๆอ่านะคะคุณฟีอ้าว เออคุณคุณฟีโตค่ะทางทางทางนี้ค่ะเอ้ยทางทางนี้ค่ะ โอ้โห
โอเค
โอ้ไปซะไกลเชียว อ่ะวันนี้จะมาเป็นไกด์แบบนำทางไปไหนคะ
เราจะพาหวานไปผจญภัยกันนะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่าคนบอกทางนะครับไม่ใช่ไกด์นำทาง
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบชี้ทิศชี้ทางแบบเออทางนี้คือทางที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
ทางที่ดีนะครับ คือทางยาดลางทาง
ทางลาดยางลาดยางไม่ญาติลางนะ
ลาดยางนะครับ ใช่ลาดยางลาดยางนะครับ
อ่าเอาดีๆทางไหน
ก็นะครับ ทางนี้นะครับเป็นสวรรค์หน้านะครับผมมันก็จะมีพวกสิงโตนะน้ำหวาน
อืม โอ้โหตายพอดี
ที่รักก็ต้องระวังถ้าที่รักจะไปทางนี้ที่รักต้องระวังสิงโตนะ ถ้าที่รักแบบว่าอยู่ทะเลทรายแล้วก็จะเจอหนอนทะเลทรายมันจะมันจะตัวใหญ่มากๆมันจะกินหวานจากข้างในมันจะกินอย่างเงี้ยหวาน
อืม อีแกน่ากลัวว่ะ
นั่นแหละส่วนป่าอัมพฤกษ์
ป่าเอามาพลึก
สา ใช่เรียกว่าป่าอัมพฤกษ์ก็แล้วกันก็นะครับป่าดำๆตรงนู้นอ่ะมันจะมีลิงอยู่ลิงน่ารัก
อ๋อแบบลิงเจ๊กเจี๊ยกแบบให้กล้วยเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
โอเคไกด์ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เอาเอาทำไมปิดฉากเร็วขนาดนี้วะ อ่ะอ่ะทุกคนงั้นเราก็ ไปตามทางของเราแล้วกันนะการบอกว่าถ้าไปทางนี้อ่ะจะเจอสิงโตแบบดุร้ายอะไรเงี้ยงั้นการบอกว่าให้ไปอะไรนะ ป่า อะไรนะ พระพระซึกพระซึก อะไรไม่รู้อ่ะเออลืมไปละช่างมันเถอะ งั้นเราก็ไปตรงนี้เลยแล้วกันนะหวังว่าเราจะไม่เจอสิงโตหรือว่าตัวอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวนะคือแบบคือแบบตอนนี้สภาพเสียงหวานอยู่ในสภาพที่แบบไม่สามารถกรีดได้เลยอะคือจะพูดยังลำบากเลยทุกคนเอ้ย เอาเป็นว่า เออทุกคนก็พยายามฟังไปแล้วกันนะเพราะหวานก็ไม่สบายอะเนาะ เอ้ยเอ้ยกล้วย ไอ้กล้วย เอ้ยต้องเป็นลิงเจี๊ยกๆให้แน่เลยอะแต่หวานไม่เห็นลิงสักตัวเลยนะเฮ้ยอะไรอะ บานาน่า อะไรเนี่ยเอ้ยติมบานาน่าหรอ อุ้ยหล่นไปทางเลย โอ้โคตรเยอะเลยอะ เอ้ยมันไปทางไหนอะหมดแล้วหรอ เฮ้ยเสียงลิง เฮ้ยลิงเจ้าลิงเจี๊ยกเจี๊ยก จะกินไหมกล้วยฉันเอากล้วยให้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เจ้าลิงกินกล้วยไหม อ้าวลิงเมิน อ้าวลิงเมินชิบหายเลยเอาไงอ่ะหวานอยากแบบอยากสนิทกับลิงอ่ะ แต่แบบมันดูไม่ค่อยอยากจะสนแล้วเท่าไหร่เลย โอ้ยง่วงแหละ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะน่าจะประมาณตีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยทุกคนอุ้ย เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยเอ้ยเหมือนคนก็ไม่ใช่ เหมือนลิงก็ไม่เชิง เอ้ยมันกระดึกกระดึกด้วยอุ้ย เฮ้ยแกทำร้ายฉันเหรอ เฮ้ยว่ามาทำร้ายเรา เอากล้วยมางอ ก็ได้หายโกรธก็ได้เอากล้วยมางอแต่จะดีกว่านี้ถ้าเอากล้วยที่มันสามารถกินได้นะ ไม่เอาไม่เอากล้วยนี้จะเอากล้วยมันกินได้อุ้ย ไอ้แต่นี้มันไม่ใช่กล้วยเดี๋ยวกินเถอะไม่เป็นไรเพราะว่าเราหิวมากเลยขอบคุณนะเฮ้ย เฮ้ยอาหารสีทอง เหมือนแบบคอนเทนต์แบบกินอาหารสีเหลืองหนึ่งวัน โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เยอะเกินไปแล้วอันนี้คือแบบกินได้ทั้งชาติเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ โอ้แบบมีกระโดดมีอะไรโอ้โห งั้นเรากินอันนี้ดีไหมวะ อันนี้ มันบอกว่าทำให้วิ่งเร็วทุกคนซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เหมือนเดิมเปล่าวะ ไม่เห็นไวเลย มันบอกว่าเพิ่มสปีด ไม่เห็นเลย เอ๊ะแต่ก็ไวอยู่หรือเปล่า ก็ไวอยู่นะ เฮ้ยใครอ่ะ เอ้ยเจ้าลิง เอ้ยขอบคุณนะเอ้ยเจ้าลิงนั้นใครอ่ะ เพื่อนนายเหรอ อ๋ออาจจะเป็นแบบคนเดินป่าหรือเปล่า อาจจะใช่นะ เอ้ยเราสามารถแลกอะไรกับเขาด้วยเอ้ยแต่เราไม่มีตังค์อะเราไม่แลกแล้ว เฮ้ย เอาเจ้าลิงไปไหนเออเนี่ย เอาเจ้าลิงจะทำอะไร อุ้ย เฮ้ย เอ้ยนายมีเหรียญได้ไงอ่ะนายเป็นลิงไม่ใช่หรอเฮ้ยโหแล้วมีเยอะด้วยนะอุ้ยขอบคุณนะ โอ้โห โหแล้วมีโอ้โหให้ของมาโคตรเยอะทุกคนดูดิ เอ้ยดูซิเราสามารถแลกอะไรกับนายได้มั่ง เอิ่มคือเราจะเอาขวดมาทำไมก่อนทุกคน มันคือขวดอะไรอ่ะ ไม่รู้อะแลกมาก่อนแล้วกัน <laughs> คือแลกมาทำไมก่อน ขอดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง นายนายอยู่เฉยๆเอ้ยลิงเอ้ยนายอย่าเพิ่งไปเราขอดูก่อน แล้วก็มีแค่ประตู เอามาทำไมประตูอันนี้คือน้ำอะไรอะ ไม่กล้ากินอะ ก็มันกินไม่ได้เนี่ยมันคือน้ำอะไรวะคือเอามาทำไมก่อน ไปช่างมันเถอะ เจ้าลิงแกชื่ออะไรอะแกพูดได้ไหม ทำไมแกชอบโดดจังวะแกไม่ใช่จิงโจ้นะ กระเด็งกระเด็งอะไรไม่รู้ แกพูดได้ไหม เอ้ยฉันไม่เห็นที่แกพูดอะพอดีหัวแกใหญ่เกินไป <laughs> หัวแกใหญ่เกินไป เอ้ยมีปักปงปักปลายวะเจี๊ยก <laughs> อะไรเนี่ยคุยกันภาษาเจี๊ยกก่อนเจี๊ยกเจี๊ยกอะจิ๊ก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 เจี๊ยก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  อะไรชิกเยเกอร์ชิกหรือชึกวะ ชิกเหรอชิกเยเกอร์ใช่ไหมเยเกอร์ ใช่ไหม เอาไม่ใช่ชิกเหรอมันคืออะไร ชึก มันโอ้โหเป็นภาษาอย่างนี้มันในเกมมันจะไปเข้าใจได้ไงวะอีอีอะไร แกเป็นอะไรก่อน อะไรคือต้องการอะไร เอองั้นฉันจะเรียกแกว่าแบบเออเยเกอร์แล้วกันนะ เออไม่ต้องเขียนไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้ว ไปเราไปแบบคือตกลงนายมาช่วยฉันใช่ไหมหรือนายแบบว่ามาแกล้งฉันอะ คือฉันไม่ไหวแล้วนะเพราะแบบล่ามเออไม่ใช่ล่าม คือไกด์ของฉันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ซึ่งแบบเป็นคนที่ชอบแกล้งฉันมากเลยอะ อะไรเนี่ย ใช่ อ๋อใช่นี่คือมาช่วยใช่ไหมเอ้ยดีอะ งั้นเราจะทำอะไรกันดีคือตอนนี้ฉันเฮ้ย คือตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าฉันอยากไปตรงนั้นอะเกะนายเห็นตรงนั้นไหม ที่มันเป็นแบบเหมือนปราสาทอะ นั่นน่ะน่ะเยเกอร์นั่นน่ะ ฉันจะเรียกนายว่าเยเกอร์นะ เอ้ยนั่นลูกนายหรือเปล่า นี่ลิง เขาเป็นลูกนายหรือเปล่า นี่อะไรอะ เฮ้ย ชุดเหรอ เฮ้ยชุดเสือทุกคน เหมือนแบบคู่รักนักผจญภัยเลย เอ้ยน่ารักอ้า เป็นทีนี้แบบพวกสิงโตก็ไม่กล้ามาแบบมากวนเราแล้วทุกคน นั่นนั่นนั่นใช่ตรงนั้นแหละมันคืออะไรอะ ปราสาทเหรอพีระมิดเหรอ เอ้ยเหมือนบ้านเลย เอ้ยอาจจะเป็นบ้านก็ได้นะ เอ้ยฉันฉันไม่ถึงฉันขาสั้น ฉันเตี้ย เอ้ยเราใช้วิธีลัด ใช้วิธีลัดทุกคน เออไม่ได้อยู่ดี ลงไปแล้วนะ อุ้ยเจ็บว่ะ พิมพ์อะไรเนี่ย ถอยไปห่างๆถอยอ่ะถอยก็ถอย มันจะระเบิดเหรอไม่นะ อุ้ยอุ้ย ฉันว่าไม่น่าได้นะเจ้าลิงเจี๊ยกๆเออนั่นแหละฉันว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> ฉันว่าเราต่อบล็อกไปจะดีกว่าไหม เอออย่างนี้แต่แรกก็จบแล้ว มันคืออะไรอ่ะ โอ้ฉันว่านายตัวตัวใหญ่เกินไปนะเจ้าลิง นั่นแหละคงจะใหญ่เกินไปจริงๆเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกล่อง กล่องอะไร โอ้มีป้ายชื่อด้วยโอ้มีอานอุ้ย มีนี้ด้วยเหล็ก แผ่นเสียงเอาหมดอะมีอะไรเอาหมดอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอาหมดแหละ อันนี้ไม่จำเป็นหรอกมั้ง มีอันเดียวมีกล่องอันเดียวเองเหรอ โอ้แซดเลยมีกล่องอันเดียวเอง เอ้ยขึ้นไปได้ อึบอึบอุ้ย เอิ่มชึบชึบ ชึบชึบ แค่นี้เองเหรอ นึกว่าจะใหญ่กว่านี้แล้วแบบมีอะไรซะอีก เอ้ยนายทำอะไรเจ้าลิง ห้ามตัดไม้ทำลายป่า เฮ้ยอะไรอะ ปืนเหรอ วอลเอ้ยใครยิง ฆ่ามันเอ้ยมีซอมบี้ด้วย เอ้ยฉันเออ ฉันใช้ไม่ได้เจ้าลิงช่วยด้วย ใช้ไม่เห็นได้เลย มันใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไงอ่ะ นี่คือกระสุนมันเหรอ เอ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรแดงๆอ้าไม่เห็นได้เลยอือกลับไปใช้ดาบแหละดีแล้วเชื่อฉัน เบ่ง อู้ฉันว่ากลับไปใช้ดาบแหละดีแล้ว อย่าห้าวเลย อุ้ยแกตีฉันทำไม อันนี้ อ๋อให้ใช้อันนี้เหรอ ปรับสมดุลก่อน ยังไง อิ้ว คือมันโยนยังไงวะ เออชอบตีจังวะ อ๋อ ไปให้พ้นไปให้พ้นอ้า มาใกล้เรื่อยๆอ่ะ เอ้ยมี creeper ตอนนั้นทุกคนเอาเหม็นห่านตายไปซะ มันก็ไม่ได้ตายทันทีเนาะนึกว่าจะแบบเผาไหม้แล้วก็แบบตายทันที แต่เมื่อกี้เห็นอะไรสีฟ้าฟ้า อาจเป็น monster ใหม่ ใช่ไหมหรืออาจจะเป็นดอกไม้ เออดอกไม้แหละเออดอกไม้จริงด้วย กินก่อนเจ้าลิงเหนื่อยหิวไม่ไหวแล้ว เอ้ยไปไหนละเออนั่นไง ไปฉันว่าเราไม่ต้องสร้างบ้านไม่ต้องอะไรหรอกมั้งฉันว่าเราแบบหาอาวุธจริงๆดีกว่าหาอาวุธจริงๆแบบไป ต่อกรโอ้โหฉันว่าของเราเยอะเกินไปว่ะ อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งทิ้งไปแล้วกัน อะไรโอ้ โห มันคืออะไรก้ามปูเหรอ เฮ้ยก้ามปูเหรอ เอ้ยกินได้เหรอเอ้ยเดี๋ยวลองก่อน เอ้ยกินได้ เอ้ย เอ้ยไม่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าแบบใน Minecraft จะแบบมีก้ามปงก้ามปูด้วย ก็จริงอยู่ เอิ่มอะไรแบบไม่จำเป็นก็ทิ้งทิ้งไปแล้วกันเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแกทำอะไรฉัน เจ้าลิงอุ้ย อุ้ยเจ็บ เอ้ย เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเอ้ยฉันเจ็บ <laughs> เฮ้ย ได้สิบเจ็ดหรอ ตายซะ นี่มันไม่หนาขามันได้ อุ้ย ฉันต้องทำอย่างไร อู้ อุ้ยอู้เจ็บ อุ้ยอู้อันนี้เจ็บมากเลย เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ อุ้ยได้สิบเจ็ดสองตัวเจ้าลิงเจี๊ยก เจ้าเยเกอร์ มันมีลิงเจี๊ยกสองเอ้ยไม่ใช่ไม่อะไรมีลิงเจี๊ยกสองตัว มันมีอันนั้นสองตัวนะเยสิบเจ็ดตรงนั้นด้วย ไม่ใช่เดสิบเจ็ดป่าวะ เดสิบเจ็ดแหละเจ้ากู โอ้ย โอ้ อุ้ยทำไม monster มันเยอะขนาดนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันโอ้โห นึกว่ามันไม่ได้ถือปืน โอ้โหก็ได้ตายกลางอากาศเลย เอ้ย monster มันเยอะขนาดนี้อ่ะ ช่วยฉันหน่อยเจี๊ยกช่วยฉันหน่อยเยเกอร์ อุ้ย เฮ้ยเสียงจริงอ่ะแปงแปงแปงโอ้ตัดไม้ทำลายป่าโอ้ my god มากเลย เอ้ยมันไม่หยุดเลยวะไอ้มอนตรง monster เนี่ย ผมมี skeleton เอ้ย อะไรเนี่ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ผมมีของใหม่มาให้ตลอดเลย อะไร sausage roll ขอบคุณแต่จะดีกว่านี้ถ้าแบบได้แบบ อ่า golden apple นะเฮ้ยดาบเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ ดาบกระดูกเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะมาเลยดาบกระดูกต่อสู้กับกระดูกเป็นไงล่ะ ไหนดูซิว่าดาบกระอ้า อ้า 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 เออ เออ ลิงเจี๊ยกช่วยด้วยเยเกอร์เออไม่ต้องช่วยละได้ละอุ๊ย อย่าชอบตีได้ไหม คือไม่ไหวแล้วว่ะแม่ง อุ๊ยไอ้ เฮ้ย เหี้ยนี่ อุ๊ยเนโป้ อู้ขอก็ได้แอปเปิลหน่อย อู้ไอ้เหี้ยโดนเนโป้ตีทีเดียวแม่งเลือดเหลือสองหัวใจเอง โอ้ น่ากลัวจริงๆ นึกว่าน้องแบบจะโดนแบบแปะเดียวตายที่ไหนได้ล่ะ เราเนี่ยจะตายละเราน่ะ ผมไม่ไหวเลย กินเยอะๆไว้เผื่อไว้ก่อน เมื่อกี้ลิงเจี๊ยกให้อะไรมานะอ๋อนี่ไง นั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อกินได้เหรอวะ เค้กเหรอ What is this? Gone store sales มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันตัวแปลกๆเยอะเลย เฮ้ย ฉันว่าเราต่อสู้กันมาเยอะแล้วนะเจ้าลิง ฉันว่าเราควรจะจบคลิปแค่นี้แล้วแหละ เพราะฉันก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน เราจบคลิปดีไหม ตกลงจะพยักหน้าหรือจะส่ายหน้ากันแน่เนี่ย มาเรามาจบคลิปกันดีกว่า มา ตรงนี้แหละ เอ้ย เอ้ย มันจะทำร้าย ยังไม่ได้จบคลิปเลย ให้จบคลิปก่อนไม่ได้โอ้ เหมือนรีบอะ เหมือนแบบเอออย่าเพิ่งจบคลิปเลยตายซะก่อนอะไรเงี้ย เออ มา อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้หวาน แล้วก็เจ้าเยเกอร์ด้วยนะคะ เจ้าลิงเจี๊ยกนั่นเอง ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรคะ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย